วันนี้เราก็มาชมข้าวในนาค่ะกำลังพอเกี่ยวเลยค่ะ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกา เราก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็รอรถเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ เรารอรถเกี่ยวข้าวกันค่ะ อันนี้ข้าวในนาของเราสวยๆค่ะ สวยค่ะ สวย สวยมาก ทุ่งรวงทองค่ะ อันนี้คือข้าวในนา สวย ให้ชมนะคะ ข้าวรวงข้าวสวยๆรอรถเกี่ยวนะคะ อันนี้คือข้าวในนาของเราค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิสวยๆช่วงนั้นก็ล้มนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ถึงจะล้ม แต่ก็สวยโอเคอยู่ค่ะ ข้าวในนาของเรา ผลผลิตก็โอเคอยู่ค่ะ เราจะมาดูอีกทีเวลาเรามาขาย ว่าปีนี้ราคาข้าวจะดีไหมชม พอเก็บเกี่ยวแล้ว สวยๆ ทุ่งรวงทองค่ะ ทุ่งรวงทองสวยๆ ทุ่งรวงทองค่ะ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเราก็จะมาดูข้าวของเรา รอรถเกี่ยวด้วย เราก็จะมารอรถเกี่ยวข้าวด้วยค่ะ ชมค่ะให้ชม อันนี้คือทุ่งข้าวทุ่งนาของเราค่ะ สุดลูกหูลูกตาสวยงามค่ะ เหลืองอลามงามตาทั่วทุ่ง สวย สวย บรรยากาศทุ่งนายามเช้า ข้าวรวงทองสีทองสวยๆสวยงามอารามตา ข้าวก็พอเกี่ยว ข้าวของเราก็พอเกี่ยวแล้ว รอรถเกี่ยวข้าว อันนี้รอรถเกี่ยว สวยๆมองไปทางไหนก็สวยสุดลูกหูลูกตาก็คือข้าวในนาของเรานี่แหละค่ะ สวยไม่จกตา